คุณกำลังฟังหิวหนังที-ละ-คำ วันนี้เสนอคำว่า TREATMENT อ่ะก็เดินทางมาถึงตอนที่สามของซีรีส์ กว่าจะมาเป็นบทภาพยนตร์แล้วนะครับ ก็วันนี้ จะมาพูดถึงเรื่องของ TREATMENT กัน ดูซิว่ามันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ กับเอ่อสปาการทำ TREATMENT หรือเปล่า นะเรื่อง เอ่อให้แพงให้แพงเล่าเลยดีกว่า เออ
เออโอเค ในเราคิดว่าในบรรดาคำหลายๆคำที่เสนอไปในซีรีส์ก่อนมันจะเป็นกว่าจะมาเป็นบทหนังเนี่ยคำว่า TREATMENT น่าจะเป็นคนที่ น่าจะเป็นคำที่คนทั่วๆไปคุ้นเคยน้อยที่สุดเนาะว่าหมายถึงอะไรกันแน่เพราะว่าอย่างที่โอเล่บอกว่าพอพูดถึง TREATMENT เนี่ยเราก็อาจจะนึกถึงสปา <laughs> นึกถึง TREATMENT หมักผมหรือเปล่าอะไรไม่แน่ใจ เออ
อืม
แล้วถ้าจะให้แปลตรงตัวว่า <laughs> TREATMENT ที่แบบว่าการรักษาบำรุงดูแลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่าบทภาพยนตร์มันจะไปรักษาบำรุงดูแลอะไรกันตอนไหนอืม เออแต่ว่าจริงๆแล้ว ในบทภาพยนตร์เนี่ยคำว่า TREATMENT มันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับการรักษาการบำรุงการดูแลอะไรต่างๆเหล่านั้นเลยนะคะเพราะว่า TREATMENT เนี่ยมันก็ เป็น ขั้นตอนที่เรียกว่าก่อนที่จะลงบทเป็น screenplay ละกันอืม ดังนั้นเราก็น่าจะแบบต้องรู้ว่า ความแตกต่างระหว่าง TREATMENT กับ screenplay คืออะไรเนาะจากสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเอ่อ synopsis หรือว่าเรื่องย่อไปแล้วเรื่องย่อก็คือมีต้นกลางจบคร่าวๆสั้นๆว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้ละเอียดมากอืมเอาเป็นแบบ plot point หลักๆเป็นแบบจุดหลักๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า TREATMENT เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนที่ลงละเอียดขึ้น อืมเขียนมากขึ้นว่าหนังเนี่ยจะเล่าจาก เอเดินไปที่ร้านหนังสือแล้วก็หยิบหนังสือขึ้นมาเป็นหนังสือวิทยาศาสตร์ หลังจากนั้นก็หันไปคุยกับคนขายว่าเอ๊ะหนังสือ ที่เกี่ยวกับศิลปะไม่มีแล้วหรอ คนขายก็ ตอบมาประมาณว่าไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นเอก็ไปเจอกับ B แล้วก็เลยได้พูดคุยกันทำให้เอรู้ว่าอ๋อตอนนี้หนังสือศิลปะหมดไปจากโลกแล้วอะไรแบบนี้เออ คือจะสังเกตว่าในการเขียน TREATMENT เนี่ยมันไม่ได้มีการลงบทพูดว่า A พูดว่าอะไรแบบชัดเจน B พูดว่าอะไรแบบชัดเจนหรือว่าไม่ได้มีการเขียนว่าเอ่อ ทันใดนั้น A ก็ก้มลงหยิบหนังสือขึ้นมา หนังสือสีฟ้าสีแดงอะไรอย่างเงี้ยร้านหนังสือเป็นอะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยอืมก็คือหลักๆก็คือเป็นเนื้อเรื่องที่ทำให้ทุกคนเห็นภาพรวมมากขึ้น เห็นตัวละครอันนี้เราเริ่มเห็นตัวละครได้แล้วเริ่มเห็นฉากว่ามีฉากแบบไหนบ้าง อืมเห็น pacing การดำเนินเนื้อเรื่องว่าเรื่องมันดำเนินไปเร็วช้าอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเออเห็น คร่าวๆแล้วแต่ว่าแต่ว่า ยังไม่ถึงขั้นเป็นบทละครหรือบทภาพยนตร์
แบบเวลาเขาเขียนเขาจะเขียนมาไงแบบเขียนเป็นเป็นบล็อกบล็อกตั้งแต่ต้นจนจบหรือว่าแบบ เป็นแผ่นรวมกันยาวๆเลยอะไรเงี้ยหรือว่ายังไงอ่ะ
อืมก็เวลาเขียน TREATMENT จริงๆก็เขียนเหมือนเรื่องสั้นเลย เขียนเหมือนเรื่องสั้นที่ไม่ได้มี dialogue อ่ะ เออเขียนเป็นแบบ เออใช้บรรยายโวหาร พรรณนาโวหารนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
มีวิธีเขียนที่ต่างกันป่ะแบบเท่าที่เคยทำงานมาอย่างเช่นแบบเออบางคนเขาอาจจะ ถนัดเขียนเป็นแผ่นเรื่องยาวๆไปเลยหรือบางคนเขาอาจมีวิธีที่แบบ แตกต่างกันเปล่าจากประสบการณ์ที่เคยทำอยากรู้
อืม อ๋อจริงๆจริงๆจากประสบการณ์ที่เคยทำมันก็สามารถเขียนเป็นแบบ พืชๆยาวๆได้เลยนะอีกแบบหนึ่งที่อาจจะทำได้ก็คือการแบ่งเป็นตอนๆเป็น chapter หรือว่าการแบ่งเป็นองค์ๆให้เห็นชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออเพื่อให้ก็อย่างที่เราบอกอะจริงๆไอ้เครื่องมือต่างๆในการแบบที่เราเขียนเนื้อเรื่องบทภาพยนตร์ออกมาเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็คือเป็นการเอาไว้สื่อสารกับคนอื่นให้เขาเข้าใจว่าหนังของเราจะเป็นยังไงโดยที่เรายังไม่ได้ไปถ่ายทำมาใช่ปะ เออ TREATMENT เนี่ยก็เป็นแบบ สิ่งที่ละเอียดมากขึ้นโดยที่ยังไม่ต้องไปลงบทอะทำให้นายทุนหรือว่าคนที่มาทำงานร่วมกันกับเราโปรดิวเซอร์อะไรที่เขาจะพิจารณาว่าเอ๊ะเขาจะพัฒนาเรื่องนี้ต่อดีไหมเนี่ย เอ่อเข้าใจมากขึ้นดังนั้นเราก็ใช้เครื่องมืออะไรก็ได้เหมือนเดิมที่จะทำให้เอ่อ ไอ้ message หรือว่าสิ่งที่เราต้องการสื่อสารมันไปถึงคนอ่านหรือคน รับสารให้ได้มากที่สุดอ่ะอืมจะใช้จะมีจริงๆก็ไม่ได้มีข้อห้ามหรอกว่าห้ามมีอะไรหรอกถ้าสมมติ dialogue นั้นมันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ลงไปก็ได้ เออมันก็ไม่ได้มีกฎตายตัวอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็จะเป็นที่รู้กันว่า TREATMENT เนี่ยจะยังไม่ลงรายละเอียดถึง ขั้นเป็น screenplay นะอืมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผู้กำกับบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เชี่ยวชาญการเขียน screenplay คือประเทศไทยประเทศไทยเราส่วนมากเนี่ยก็จะชินกับการที่ผู้กำกับเป็นคนเขียนบทเอง อืมแต่ว่าจริงๆแล้วในอุตสาหกรรมหนังต่างประเทศหรือว่าในอุตสาหกรรมหนังใหญ่ๆหลายๆที่เนี่ยก็คือผู้กำกับอาจจะไม่ได้เป็นคนเขียนบทเองอาจจะมีคนเขียนบทอื่นเข้ามาช่วยเขียนบท ด้วยหรือว่าจะร่วมกันหรือว่าแยกกันไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะว่าผู้กำกับบางคนก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการที่จะคิดจินตนาการว่า ตัวละครตัวเนี้ย จะพูดคำว่าอะไรให้มันดูเป็นธรรมชาติอืมหรือว่า จะ action เนี้ยตัวละครจะทำสีหน้าท่าทางยังไงจะแสดงสายตายังไงหรือถ้าเป็นตัวละครเนี้ย เอ่อ detail ของมันจริงๆอ่ะ อุปนเอ่ออุปนิสัยของคนคนนี้มันเป็นยังไง ผู้กำกับหรือว่าคนเขียนบทคนแรกๆก็อาจจะเขียนโครงเรื่องได้แค่ว่า ต้องการให้เรื่องนี้มันไปทางไหนตัวละครเนี้ย มันมีจุดประสงค์อะไรไปทำอะไรในที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ตอนนั้นเป็นยังไงซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะอยู่ใน treatment แต่ว่า ในการที่จะไปพัฒนาต่อเป็น dialogue ที่ละเอียดมากขึ้นที่ให้เป็นมนุษย์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็อาจจะต้องอาศัยคนเขียนบทที่มีความเชี่ยวชาญด้าน dialogue ด้านการเขียนบทสนทนาเข้ามาช่วยจากพัฒนาจาก treatment ให้กลายเป็นบทภาพยนตร์อีกทีหนึ่งอืมซึ่งก็มี คนเขียนบทหลายๆคนเลยนะที่เรารู้จักที่เขามีหน้าที่แบบทำแบบนี้โดยเฉพาะเลยก็คือว่าเอา treatment มาแล้วก็แล้วก็ เอา เอาแล้วเขาก็จะเอาไปเปลี่ยนเป็นบทภาพยนตร์น่ะอืมรวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่ treatment มีประโยชน์มากก็คือวงการซีรีส์หรือละคร เพราะว่าเวลาที่ซีรีส์หรือละครเราทำออกมาใช่ปะสิบตอนยี่สิบตอนอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าใช้คนเขียนบทคนเดียวเนี่ยน่าจะยากมากแบบน่าจะใช้เวลานานมากมันไม่ทันกินแล้วก็ปริมาณงานก็น่าจะหนักเกินไปใช่ปะเออคนเขียนบทซีรีส์หรือว่าละครอะไรเงี้ยหลายๆครั้งเขาก็จะใช้คนเขียนบทหลายคนแล้วพอเขียนบทเนี่ย ตอนแรกเขียนร่วมกันพัฒนา treatment ร่วมกันเห็นทิศทางร่วมกันแต่พอแยกไปเขียนเป็นบทแล้วอ่ะ เขาแยกกันไปเขียนบทละคนนะหมายถึงว่าก็กลับบ้านแยกกันไปเลยแล้วก็อ่า ใน A ไปเขียนบทตอนหนึ่งใน B เขียนบทตอนสองใน C เขียนบทตอนสามอะไรเงี้ยทีนี้จะทำยังไงให้มันมาต่อกันได้รู้เรื่องเป็นเรื่องเป็นราว แบบตัวละครไม่ได้กระโดดไปกระโดดมาก็ต้องมี treatment ที่พัฒนาร่วมกันมาที่มันแข็งแรงนั่นแหละเออแล้วพอไปเขียนเป็นบทอ่ะเออ ถึงจะใส่ dialogue ลงไปแล้วแต่ว่าไอ้แก่นกลางของเรื่องที่เป็น treatment นะมันยังอยู่ อืมมันก็จะทำให้ ซีรีส์ที่เราดูหรือบท ละครอะไรที่เราดูมันมีความต่อเนื่องเป็นเรื่องมาได้ อืม
งั้นงั้นปกติใครเป็นคนเขียน TREATMENT อ่ะแล้วก็ TREATMENT เนี่ยเขียนให้ใคร
อืม ก็ ใครเป็นคนเขียน treatment ก็จริงๆถ้าสมมติว่าอย่างซีรีส์บ้านเราที่เรารู้มาก็คือเขาประชุมกันเขียนเป็นแบบ เขียนด้วยกันก่อนนั่นแหละแบบเหมือนระดมสมองกันอะไรอย่างเงี้ยในบรรดาทีมเขียนบทแล้วก็เขียนพัฒนาขึ้นมาด้วยกันแล้วก็แล้วจากนั้นค่อยไปแยกเขียนเออหรือว่าบางทีถ้าผู้กำกับเป็นคนเริ่มต้นไอเดียผู้กำกับอาจจะเขียน treatment มาก่อนก็ได้ ว่าเขาอยากให้หนังของเขาเป็นในทิศทางไหนแล้วก็ให้คนเขียนบทที่เขาเชี่ยวชาญด้านการเขียนบทจริงๆเขียน dialogue จริงๆมาช่วยเติมรายละเอียดลงไปอีกทีหนึ่งเออทีนี้ถามว่า ใครต้องใช้ treatment บ้างก็อย่างที่เราบอกว่ามันเป็นแบบเหมือนเครื่องมือในการสื่อสารนั่นแหละอืม ก็ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เราบอกว่าคนที่เขียนโครงตั้งต้นมาต้องการจะสื่อสารกับคนที่ เขียน screenplay เอาไปเขียนให้ dialogue มันชัดเจนมากขึ้นหรือว่า treatment ก็เอาไปยื่นให้นายทุนให้ เอ่อ ผู้ผลิตเสียเจ้าของสตูดิโอผลงานอะไรอย่างเงี้ยสมมติเราเขียนซีรีส์ขึ้นมาเรื่องนึงอ่ะ เขาก็อาจจะไม่ได้มีเวลามาอ่านบทหนาแบบ สี่สิบหน้าคูณสิบตอนอะไรอย่างนี้หรอกใช่ไหมเขาก็อ่านแค่ TREATMENT ก็พอว่าโอเคตอนที่หนึ่งเนื้อเรื่องคืออะไรใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่บ้างตอนที่สองใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะพิจารณาเขาก็ไม่จำเป็นต้องอ่าน screenplay ทั้งหมด อืมก็ใช้ TREATMENT นี่แหละเป็นตัว communicate ตัวสื่อสารระหว่างทางได้ รวมถึงทีมงานอื่นๆเนี่ย ก็ จริงๆถ้าสมมติว่าทีมงานที่ได้เข้ามาในช่วงที่ยังไม่ลงบทอ่ะอ่าน TREATMENT ก่อนคุณก็จะเห็นภาพมากขึ้นว่าโอเคหนังมันจะไปทางไหนแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย TREATMENT มันก็อาจจะไม่ได้เป็นตัว final ที่จะยึดไปทำงานต่อได้เท่าบทภาพยนตร์อยู่ดีก็เดี๋ยวตอนถัดไปเราก็จะมาพูดถึงบทภาพยนตร์และว่าบทภาพยนตร์เนี่ยมันจะต้องมี มีระบุอะไรบ้างเนาะหรือว่ามีจริงๆบทภาพยนตร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบที่เราอ่านกันปกติแต่ format ของมันเองอ่ะยังทำให้การทำงานต่อมันง่ายขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้ทีมงานต่างๆรู้ว่าฉันจะต้องเตรียมอะไรในการถ่ายทำฉันจะต้อง รู้อะไรในการถ่ายทำมากขึ้นอืม
เออมีมีคำถามนิดหนึ่งก่อนก่อนจะไป สู่ตอนต่อไปก็คือว่าอยากรู้ว่า treatment เนี่ยจริงๆมันก็ เป็น finalize ของของการเลี้ยงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วใช่ไหมแบบ เอ่ออย่างเช่นมันจะเกิดฉากนี้ก่อนแล้วค่อยมาเล่าฉากนี้แล้วค่อยมาเล่าฉากนี้อะไรเงี้ยคืออันเนี้ยมันควรจะต้องเรียงอย่างแน่ชัดแล้ว
ใช่ใช่เลย
ถูกไหมว่าอืม
อืม
ถ้าส่วนส่วนอันต่อไปค่อยแบบลงรายละเอียดของแต่ละฉากว่าเฮ้ยฉากนี้ใครพูดอะไรบ้างทำอะไรที่ไหนอะไรอย่างนี้อย่างละเอียดทีทีอืม
ใช่จากตอนแรกเนาะที่เราแบบ episode แรกที่พูดเรื่องพล็อตไปเรื่อง synopsis ที่เป็นเรื่องย่อเรื่องย่อก็ต้องเรียงตามพล็อตที่เราวางไว้ว่าจะเล่ายังไง TREATMENT ก็ต้องเรียงตามนั้นเหมือนกันคือทั้งหมดเนี่ยลำดับเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเหมือนกันเราจะไม่ได้มีการเขียน story แบบ แบบเล่าตามลำดับเหตุการณ์ให้คนที่คนอื่นรู้อะไรเงี้ยเราอาจจะเขียนให้เรารู้เองคนเดียวแต่เราไม่ได้มีการเขียนลงมา
อืม
เออแล้วคราวนี้ถ้ามันเป็นสารคดีล่ะสมมติว่ามันเรากำลังตามติดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่จริงๆเนี่ยบางทีมันต้องต้องมี TREATMENT ป่ะหรือการทำ TREATMENT มันจะแตกต่างไปไหม
อืมอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยเพราะว่าสารคดีเนี่ย TREATMENT ถือว่าสำคัญที่สุดเลยแหละจริงๆแล้วสำหรับเราอ่ะอืมเมื่อก่อนตอนที่ยังเป็นเด็กที่ไร้เดียงสาคนหนึ่งก็จะคิดว่าจะบ้าเหรอสารคดี กระบวนการเขียนบทมันคงไม่มีเลยมั้งก็ไปถึงก็ถือกล้องไปถ่ายถ่ายเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าตอนโตมาได้เจอคนทำสารคดีเก่งๆหลายคนก็เลยทำให้เรียนรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วสารคดีนะมันมีการเขียนบทนะแต่ว่าการเขียนบทของสารคดีนะมันไม่ได้ลงลึกถึง screenplay แต่ว่าเขาจะเขียนกันถึงแค่ TREATMENT เท่านั้นอืม เพราะว่าในการทำสารคดีเราก็ยังต้องมีการสื่อสารเนาะว่าหนังที่เราจะทำเกี่ยวกับอะไรไม่ว่าจะเป็นการขอทุนหรือว่าการคุยกับคนอื่นหรือว่าการ plan ว่าเราจะไปถ่าย อะไร เออ อันเนี้ยก็ต้องใช้เอกสารเหล่านี้ในการเตรียมตัวเหมือนกัน อืม ทีนี้ถามว่าสารคดีเราจะ เราจะเขียน TREATMENT ยังไงล่ะ เราไม่รู้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้อนาคตซะหน่อย ฉันไม่ใช่หมอดู ฉันไปเขียน <laughs> สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ย เออ คำตอบก็คือจริงๆเราสามารถคาดเดาได้นะ อืม แล้วก็ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเราสามารถอย่างที่เราเคยเล่าไปหลายๆตอนแล้วว่าเราสามารถสร้างบางเหตุการณ์ขึ้นมาได้ด้วยซ้ำในการทำสารคดีมันก็อย่างนี้เส้นเส้นการแบ่งมันก็ผ้าเรือนอะเนาะเราก็สามารถเซตบางอย่างขึ้นมาได้เซตฉากบางฉากหรือโยนบทสนทนาให้ตัวละครหรือให้ subject ของเราพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ยก็พูดได้อืม ดังนั้นเนี่ยการเขียน TREATMENT ของสารคดีเนี่ยจริงๆแล้วมันคือแนวทางที่ผู้กำกับอยากให้เป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะให้หนังเรื่องนี้มันสื่อ ซึ่งมันอาจเป็นการทำงานของคนทำสารคดีคนเดียวหรือทำงานร่วมกับ subject ที่เราไปสัมภาษณ์หรือไปตามถ่ายอะไรเงี้ย ก็ได้อืม ก็ ซึ่งหลักๆการเขียน TREATMENT เนี้ยก็จะได้มาจากการสัมภาษณ์สมมติว่าเราจะไปทำสารคดีที่ ตามถ่ายชีวิตของ เอ่อ activist คนหนึ่งผู้ทำการประท้วงคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะถามเขาได้ก่อนว่าโอเค ในวันเสาร์หน้าที่เขาจะไปประท้วงเนี้ยกิจกรรมมาจัดขึ้นที่ไหนเขามีหน้าที่อย่างไรในขบวนนั้น แล้ว เอ่อตอนกี่โมงกี่โมงกี่โมงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยเราทีเนี้ยเราก็จะไปใส่ใน TREATMENT ของเราได้แหละว่าในซีนเนี้ยเราตั้งใจจะไปถ่ายอะไรไม่ถ่ายอะไรอืมรวมถึงในโครงเรื่องของเรามีอะไรที่ยังขาดเราหาไม่ได้จากซีนนี้หรือเปล่าเอออะไรแบบเนี้ย อืม คือมันเป็นการคาดการณ์
คือกระบวน ทำงานก็คือเหมือนกับก็คือแบบบางทีก็จะไปถามเขาก่อนงี้ว่าเขา plan ไว้จะทำอะไรไว้บ้างอะไรอย่างงี้
ใช่เลยใช่เลยแล้วก็เอามาเขียน ซึ่งสุดท้ายอ่ะก็เป็นความเข้าใจตรงกันกับสมมติเราไปขอทุนอะไรเงี้ยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะไม่จำเป็นต้องไปทำเป็นไปตาม TREATMENT ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แต่ว่าเอาจริงมันก็อาจจะได้สักแปดสิบอ่ะ อืมเพราะว่าการเขียน TREATMENT ก็ทำให้เห็นว่าเราต้องการฉายภาพเรื่องจริงเรื่องนี้ในมุมมองอย่างไรหรือว่าต้องการให้คนดูรู้สึกยังไงกับมัน แบบส่วนไหนของเหตุการณ์ที่เราเลือกที่จะเล่าส่วนไหนที่เราเลือกจะไม่เล่าอะไรเงี้ยอย่างสมมติเราไปทำสารคดีคนล่าปลาวาฬในญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเออแล้วก็จริงๆเราก็สามารถเขียนได้เลยว่ามันจะต้องมีซีนที่ตัวละครของเราเนี่ยขึ้นเรือไปล่าปลาวาฬ เออแต่ว่าในตอนแรกอาจจะเลือกเป็นฉากที่เขา สมมติว่ายังยังล่าปลาวาฬไม่เก่งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออ ซึ่งในความเป็นจริงเราก็ไปเลือกถ่ายเลือกตัดต่อเอาเฉพาะไอ้ตอนที่เขาแบบ
อืม
ยังปรับตัวไม่ได้บนเรือเพราะสมมติเรารู้อยู่แล้วว่าตอนแรกไปถึงมันอาจจะยากสมมติเขาเป็นเด็กที่ไม่เคยล่าปลาวาฬมาก่อนแล้วก็ขึ้นเรือครั้งแรกมันก็อาจจะยากแต่ตอนหลังเนี่ยเราก็แบบ เขียนว่า เป็นฉากที่เขากำลังดึงเชือกอย่างคล่องแคล่วอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งอะไรแบบนี้เราคาดการณ์ได้อยู่แล้วว่าในอนาคตมันจะต้องเกิด เหตุการณ์เหล่านี้อืม รวมถึง TREATMENT ของสารคดีก็จริงๆมันก็ สามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกรอบจริงๆแทบจะทุกเกือบทุกวันได้ซ้ำที่เราไปถ่ายมาแล้วเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆอ้าวไม่เป็นอย่างที่คิดอ้าว มีกระทั่งว่าแบบ subject เสียชีวิตไปอะไรทำยังไงต่อ
อืม
อืม ก็ต้องแบบกลับมาเปลี่ยนเรื่องราวว่าทีนี้เราจะปรับเปลี่ยนโครงเรื่องของเราเป็นยังไงได้บ้างเปิดจาก งานศพที่เขาเสียชีวิตเลยไหม อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าทางนี้เนี่ยเราก็จริงๆเราก็สนใจเหมือนกันว่าในการเขียนหนังสือเนี่ยเขามีการแบบทำ TREATMENT กันไหมก่อนที่จะเขียนหนังสือเพราะว่าการเขียนหนังสือเนี่ยพอมันเป็นภาษาเขียนมันก็ มันก็มีอิสระมากกว่าคือมันไม่มีใครต้องเอาไปทำต่อเป็นภาพอ่ะมันก็สามารถ
อืม
เขียนไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ถ้าเป็นภาษาของคนเขียนเนื้อเขียนแบบวรรณกรรมอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็อาจจะเป็นเหมือน outline มั้ง ถ้าให้เราคิดดู เป็นโครงร่างอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็มาถึงตอนที่สามใน สี่ตอนของซีรีส์กว่าจะเป็นบทภาพยนตร์แล้วนะก็ใกล้ก็ใกล้จะมาถึงบทภาพยนตร์จริงๆแล้วเดี๋ยว ก็ ฝากคุณผู้ฟังติดตามนะกด แชร์กด subscribe นะครับกด follow พวกเราทางช่องทางต่างๆนะครับแล้วก็ คอยฟังกันถึงในตอนต่อไปว่า สุดท้ายแล้วหลังจาก TREATMENT จะมาเป็น screenplay ต้องใส่รายละเอียดอะไรบ้างแล้วก็หน้าตาของ screenplay มัน มันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างเรารู้อะไรจากเราสามารถรู้อะไรแล้วก็ นำ screenplay ต่อไปเป็นภาพยนตร์ได้อย่างไรบ้างครับก็ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ